สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ระหว่างที่บีบีรอเพื่อนเลิกงานนะคะ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆขึ้นไปบนนู้นนะคะนั่นนะบนสวยๆบนยอดเขานั่นนะคะ อ่ามองอย่างนี้อาจจะไกลนะ แต่บีชินทางมันก็จะใกล้นะคะเดี๋ยวไปกันเนาะ
บีจะเดินไปดูวิวนะคะเพื่อน Hello Hello It's so white here. อุ้ย เพื่อน อยากขุดหน่อไม้ไปมากเลยอะ ดูดิดิ อุ้ยหน่อไม้อะ ดูดิ ดูดิ โอ้โห คุณพระดงหน่อไม้ เก็บหน่อไม้ เก็บหน่อไม้ให้เพื่อน โอ้ หน่อไม้อะ กรี๊ด แม่น่าขุดหน่อไม้ไปปลูกที่บ้านมากเลย โอ้โห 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 มันยาวหมดแล้วนะเพื่อนนะ กรี๊ด หน่อไม้ จะเดินขึ้นไปนะคะ ครึ่งทางก็หอบแล้วนะคะเพื่อน ระหว่างรอเพื่อนนะคะ เพื่อนยังไม่ออกเวรนะคะเพื่อน ส่วนมากเพื่อนเขาก็จะเป็น อุ้ยหอบอ่ะ เป็นนู่นเพื่อน เพื่อนเป็นคุณหมอนะคะ บีบีเป็นกรรมกรคนเดียวนะคะเพื่อน มาทำงานก็เลย จะพักที่นี่คืนหนึ่งเนาะ แล้วค่อยกลับบ้านมันเป็นเสาร์อาทิตย์ นานๆได้เจอเพื่อนทีเนาะ ขออนุญาตเดินก่อนนะเพื่อนหอบมากเลยครึ่งทางอ่ะ เป็นลมอยู่บนเขาคนเดียวทำไง โอ้งามไหมเพื่อน แก่แล้วนะเพื่อนเดินก็หอบโอ้งามไหมจ๊ะ ถิ่นเก่าถิ่นเก่า เพื่อน เป็นไง เดี๋ยวเดินไปดูทางนู้นนะคะเพื่อน สวยงามพระรามแปด คนเพื่อนๆต้องคอยปิดนะ นี่ถ้าเป็นลมอยู่บนเขาคนเดียวใครจะเอาเรากลับบ้านเนี่ย มีเดินมีก็เหนื่อยนะเพื่อนมีอ้วนไง นั่นสาวๆ ให้ดูมุมนี้เพื่อน งามไหม สวยจังเลย คนเยอะนะคะเพื่อน ฮัลโหล
นี่นะคะเพื่อนบีก็มาถึงข้างบนสุดแล้วนะคะ อันนี้คือบนสุดที่บีถ่ายจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะ ก็จะมองไปข้างล่างก็จะเห็นหลังคาสีแดงๆนะเพื่อน มันเป็นเมืองโบราณนะเพื่อนเขาก็เรียกว่าเมืองโรแมนติกนะ ภาษาดอยช์นะเขาก็จะเรียกว่า Heidelberg คนไทยก็จะพูดว่า Heidelberg นะคะเพื่อนที่นี่ก็จะมีมหาวิทยาลัย เยอะนะคะหลายที่นะคะบีบีก็จะเรียนจบที่นี่นะตอนที่ตอนที่เป็นสาวๆนะคะเพื่อนเนาะ อันนี้บีมีโอกาสบีมาทำงานนะคะก็เลย ติดเสาร์อาทิตย์บีก็จะนัดเพื่อนนะคะระหว่างรอเพื่อนก็เดี๋ยวเดินพาเพื่อนชมเมืองที่นี่นะคะ จริงๆแล้วมันจะมีรถไฟขึ้นมานะคะเพื่อนแต่ว่า คนเยอะมากรอบีคิดว่าบีเดินขึ้นมาจะเร็วกว่า เดินมาทางลัดนะเราชินทางนะเพื่อนข้างบนก็จะบรรยากาศประมาณนี้นะคะเพื่อนถ่ายนิดๆหน่อยๆนะเพื่อนเพราะว่าคนเยอะมากนะไม่อยากให้ติดคนนะข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อน ก็อากาศดีนะคะไม่ค่อยร้อน ลมเย็นๆนะคะเพื่อนเนาะ ไปแล้วนะคะเพื่อนขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่แบบให้กำลังใจน้องบีนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ
เธอ ฉันกลับบ้านแล้วนะ ไปด้วยกันไหม เธอ เธอ กลับบ้านด้วยกันไหมอะ เอ้าทำไมไม่สนใจ เธอ